พี่ชายค่ะ
ครับ
ล่าสุดเลยคลิปของพี่ชายเป็นไวรัลอีกคลิปหนึ่ง
อะไร
<laughs> ที่พี่ชายพูดแล้วแบบว่ารางวัลมันไม่ได้การันตีเรื่องแบบงานเรื่องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออ
ครับ
เออได้
หลังจากที่โพสต์ไปว่าไม่มีงานเลยมีงานติดต่อมาหรือยังคะพี่ชาย
ก็ยังไม่มีอยู่ดี
<laughs>
คือจากที่เมื่อก่อนทำงานจนไม่มีเวลาตอนนี้มีเวลาเยอะจนไม่ได้
เออ
มีเวลาเยอะจนไม่ได้
ทำงาน
<laughs> มันคือมันใช่ใช่ว่ามันมันเป็นช่วงที่เหมือนแบบพอดีทุกคนเหมือนกันนะพอพอตอนแรกไทยนึกว่าคนเดียวหรือเปล่า
อ่า
แต่พอถามรอบข้างทุกคนก็
เอาว่าเหมือนกัน
ว่างเหมือนกันเลยเออไทยว่าโอเคก็ดี
เออ
ตอนตอนแรกหน่อยไหมอะไรเหมือนหน่อยไหม
มีเพื่อน เอาจริงๆเลยนะใช่ใช่เหมือนแบบตอนตอนช่วงที่งานเยอะๆก่อนหน้าเนี้ยใช่ก็แบบเหมือนรอเวลาที่จะได้ได้อยู่กับลูกบ้าง
ฮะ ได้พัก
ก็เลยไม่ทันได้คิด
เออ
พอแบบเออโอเคได้ได้มีเวลาได้อยู่กับลูกแล้ว แล้วก็มารู้อีกทีเอออยู่กับลูกมาตั้งหกเจ็ดเดือนแล้ว
<laughs> อยู่เยอะไปแล้ว
ลูกเริ่มสงสัยทำไมพ่ออยู่ด่านก่อน
แบบ ค่าเทอมเริ่มจะมาแล้วแล้วก็เลยแบบอืมเอ๊ะทำไมเรานั่งอยู่เฉยๆ
เออ เออแต่ว่าก่อนหน้านั้นคืออืม
งานสุดท้ายที่ถ่ายเรื่องอะไรคะที่ก่อนจะหยุด
เปล่าจริงๆชัยก็มีเอ่อมีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายอยู่
อ่า
ก่อน จนถึงตอนนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้คิวเยอะมาก ก็ถ่ายอยู่แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
อ๋อแต่ว่าหลังจากไอ้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องใหม่ติดต่อเข้ามา
อ่าใช่
อืม
ก็เลย
ถ้าตอนนี้มีติดต่อมารับทันทีเลยไหมคะพี่ชาย
โอ้ไม่ต้องคิดเลยครับ
<laughs> เพราะว่าค่าเทอมลูก
เพราะค่าเทอม
ฮัลโหลละ
รออยู่
มา
รับครับพร้อมครับ
คือ
<laughs> ว่างทุกวันครับ
คือเคยถ่ายอย่างปีก่อนก่อนที่พี่ชายถ่ายมาคือมันกี่เรื่องอะฮะ
เจ็ด
ไม่กล้าพูดเลยเอ่อน่าจะมีแปดเก้าเรื่อง
ห้า
โอ้โหคนอื่นเขารับกันปีละเรื่อง
ต่อ
<laughs> แต่เก้าเรื่องก็พักหน่อยก็ได้พี่
แล้ว
ละครเวทีด้วยด้วยอะไร
และ อันนั้นยังไม่รวมละครเวทีเลย
อ๋อ
เออ
อุตส่าห์บวกให้
อ๋อแล้วยังไม่รวม Netflix ด้วย
เออ
เออ
ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะครับเยอะก็เลยแบบตอนนั้นก็เลยแบบเออเดี๋ยวขออยู่กับลูกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมด้วยความอืม
แต่ตอนนี้เหมือนมันแบบชาร์จแบตเต็มแล้ว
โอ้ล้นแล้วตอนนี้ล้นเลย
แบตล้นมาก
ด้วยความมันอยู่นานไปมันหยุดนานไปเราเลยแบบติดทำงานด้วยอย่างงี้ป่ะคะพี่ชายค่ะ
ไม่เลยครับคือจริงๆใจใจแบบเหมือนจะชินกับอะไรสักอย่างอ่ะคือ
อืม
ถ้าช่วงที่ทำงานอ่ะมันทุกวันแล้วใจก็จะเป็นรูทีนเงี้ยตื่นตีห้าเลิกแบบสี่ทุ่มกลับมานอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วใจก็จะเป็นรูทีนแล้วใจก็จะชินกับมันแต่พอถ้าช่วงที่หยุดแล้วอยู่บ้าน
อืม ฮะ อืม อืม
ใจก็จะชินกับรูทีนนี้เหมือนกันก็จะรู้สึกว่าก็ยังตื่นหกโมงไปส่งลูก
ตื่นกี่ อ๋อ
<laughs> ส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวนใจ ใจชอบปรับตัวให้เข้ากับรูทีนที่มันเป็นแล้วก็จะคุ้นอยู่อย่างนั้นตอนเนี้ยที่จะแบบถ้าต้องตื่นไปทำงานหรืออะไรเงี้ยไม่อยากบ่นเลยเดี๋ยวดูแบบน่าเกลียดแต่
เออ ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่ได้ปรับ
<laughs> ยังไม่ชินกับการตื่นไปทำงานเท่าไหร่
เออแต่ก็คือสามารถเข้ามาได้ได้ได้
ไปได้พร้อมมากครับเอา
เออ
ตกลงเอาไงกันแน่
เออ
พี่ชายจะเล่นฟ้าจรดทราย
อ๋อใช่ ใช่ครับ
อืม
แปะมือกัน
แต่ไม่ไม่คือด้วยความที่ต้องเลื่อนรอบออกไปก็พี่กบน่าจะมีงานที่ต้องรับเอาไว้แล้ว
ได้ อืม ที่รับไปแล้ว
ก็เลยแบบอาจจะต้องไปไปเล่นแทนบางรอบเท่านั้นนะครับ
อันนี้คือพอพอทราบเรื่องมาว่าเราต้องไปเล่นแทนนี่คือ
ดีใจ
อันนี้อันนี้ติดต่อมาหลังจากที่เพิ่งเพิ่งติดต่อมาใช่ไหมคะว่าจะ
ใช่ใช่ครับก็คือเอ่อวันที่เขาจะแถลงข่าวนะพี่บอยโทรมาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้พี่ต้องแถลงข่าวแล้ว
เออ อ๋อ
<laughs> แต่ว่าแบบเออจะกวนอะไรนิดนึงแม่จะอื้อหือรอคำนี้มานานมากแล้ว
คือแสดงว่าท่องบทมาแล้ว
ยัง
คือพร้อมเลยนะโอ้องค์อาเมน
<laughs> เออได้คุยกับพี่กบไหมฮะพี่ชายว่าเออจะจะรับ character ต่อกันยังไงดีหรืออะไรยังไงบ้าง
ยังครับยัง คือลำพังแค่ละครที่เล่นกันอยู่ทุกวันเนี้ยก็ถ้าไม่ไม่พี่กบก็ชายอะ
อืม อ๋อ
<laughs> วนเวียนกันอยู่อย่าง
บทมันบทมันคู่กันอยู่
ใช่ใช่ก็แบบคือดีใจมากกว่าเพราะว่าคือตั้งแต่วันแรกที่ไปดูละครแล้วก็รู้สึกเลยว่าโอ้โหบทนี้แบบอืมถ้าพี่กบไม่ว่าง <laughs> ฮะ
คือตอนนั้นที่คิดไว้ใช่ป่ะคะ ตอนนั้นคือคิดไว้เล่นๆแล้วพอ
คิดไม่เล่นด้วยคิดจริงๆด้วยแบบอืมแบบเหมือนสมคิดเหมือนกันว่าแบบเออถ้าสมมุติว่าเหมือนเขา recast อะไรอีกทีนึงแบบเอออาจจะเราน่าจะเล่นบทนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้
อ่า
พอพี่บอยโทรมาปึ้ง
ยเออ พร้อมครับ
เออแล้วที่ต้องไปแบบ ต่อกับแบบนักแสดงคนอื่นๆยังไงบ้างคะต้อง
อันเนี้ยมันจะยากตรงเนี้ยเพราะว่าเขาซ้อมกันมาเล่นกันมาจะสามสิบรอบแล้ว
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
คือเขาเข้าเนื้อกันหมดแล้วอะแต่ไทยก็จะต้องเข้าไป
นักเรียนใหม่
ให้ให้เนียนอยู่ในนั้นเป็นนักเรียนใหม่สวัสดีครับ
อย่างเงี้ย
แต่ก็ <laughs> คิดคิดว่า พยายามจะพยายามทำให้ให้ให้เนียนที่สุด
ได้ได้บทมายังคะได้บทมา
บทส่งมาแล้วครับบทส่งมาแล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงแล้วนะ
อ่า
ยากไหมยากไหมพี่ชายครับหรือว่า
จริงๆยากนะครับยากยากไม่ใช่แค่ที่
อืม
ต้องเข้าไปเสียบอะแต่ว่าตัว character เองเขาแบบโฮอะไรไว้เยอะมากเลยอะ
อืม
คือตัวองค์อาเหม็ดนี่เขา มัน มันคือศูนย์กลางความ การยึด ไอสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวกันเอาไว้แล้วคือแบบมันอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีมันมีพลังมันมีความสำคัญตรงนี้ที่ไทยก็ไม่อยากจะไป ลดทอนเขาถ้าเกิดแบบชายเข้าไปแบบไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ก็เตรียมเตรียมความพร้อมมานานแล้วเนอะพี่ชายเนาะตั้งแต่วันไปดูพรีวิว
เตรียมมาหกเจ็ดเดือนแล้วก็ <laughs> พร้อม
แล้วพี่ชายต้องต้องเล่นแทนเยอะไหมคะรอบที่เหลือ
อ่าเข้าใจว่าน่าจะเจ็ดรอบนะครับเพราะว่ามีอยู่สี่วันที่พี่กบอาจจะไม่ว่างแล้วก็บางวันจะมีสองรอบ
อ๋อ
ก็เลยจะเป็นทั้งหมดน่าจะเจ็ดรอบ
คือบอกแฟนแฟนแฟนว่าถ้ารอบไหนเห็นพี่ชายไม่ต้องตกใจ
อืม
ฮะ
แฟนแฟนแฟน
รอบไหนที่เห็นพี่ชาย
รอบไหนบ้าง <laughs> แบบเอ๊ะพี่กบดูหน้าตาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
<laughs> ก็เผื่อเอ่อใครจองตั๋วฟ้าจรดทรายไปแล้ว เห็น <laughs> องค์อาเหม็ดอาจจะดูหน้าตาแปลกๆชายเองนะครับ <laughs> ชายเข้าไปแทนพี่กบบางรอบที่พี่กบไม่ว่างนะครับ
เออเออ
ถามถึงรุ่นพี่วิกกี้นิดนึงค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
กี้ก็เอ่อคือจริงๆแล้วเขากำลังใจเขาดีมากแล้วเขาก็เตรียม เขาเขาเตรียมใจมาประมาณหนึ่งแต่ว่าทุกวันเนี้ย การได้ไปออกไปข้างนอกไปงานแล้วมีคนเข้ามาพูดคุยอะไรเงี้ยคือช่วยเขาเยอะแต่ว่าเขาได้ได้ ได้หลุดออกจากความความเศร้านิดหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาจะเป็น
อืม
กลับบ้านเป็นก่อนนอนก็จะเป็นอะไรเงี้ยอีกนิดหนึ่งให้ให้แบบ เวลาเขาได้อยู่กับตัวเองอ่ะเขาจะเขาก็จะวนกลับมาตรงนั้นแต่ก็ช่วยเยอะครับที่ที่ที่คนไปให้กำลังใจไป เอ่อคนรอบข้างอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับลูกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะจะแบบเบาหน่อย
อืมตอนนั้นคุณพ่อท่านเป็นป่วยเป็น
อืม
เอ่อเส้นเลือดในสมอง
อืม
ก็คือแบบล้มหลายรอบแล้วด้วยสี่รอบนะ
อืม
แล้วก็อยู่ อ่า จะบอกว่าติดเตียงก็เกือบเกือบจะติดเตียงเนี่ยอยู่ทั้งหมดรวมๆแล้วสองปีแต่ช่วงหลังนี่คือติดละ
อืม
ก็เลย เลยแบบก็ค่อนข้าง เตรียมใจเตรียมอะไรกันอยู่ประมาณนึงแต่ว่าพอถึงเวลาจริงก็
มันก็จะต้องมีเนาะเป็นช่วง
ไม่ได้อยู่ดีใช่
อย่างตัวพี่ชายเองเราประคับประคองไงบ้างคะให้พี่วิกกี้เขาแบบว่าไม่ดิ่งเกินไปไม่เศร้าเกินไป
ก็คือพยายามอยู่ด้วยเยอะๆครับ
อืม
เวลาคือชายจะสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาชายจะ รู้ว่า ความรู้สึกเขาเริ่มมาละหรือว่าแบบหน้าตาอย่างนี้แสดงว่าเขาเริ่มเริ่มแบบเริ่มจะไม่ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็
ที่ที่ผ่านมาพี่วิกกี้ก็ดูแลคุณพ่อแบบเต็มที่หน้าที่ลูกเต็ม
ใช่ใช่ คือกี้เขาจะเป็นเสาหลักของที่บ้านอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกเยอะ มากเป็นพิเศษแล้วก็พี่ชายเขาไลอันเขาก็คือแบบสนิทกับพ่อมาก แล้วก็เลย สองคนนี้จะจะแบบ คือเหมือนสะกิดไม่ค่อยได้
เออ
<laughs> ไม่ไม่ว่าจะจะแบบเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากก็จะจะต้องให้กำลังใจเยอะ
อืมซึ่งวันนี้สวดวันสุดท้าย
ๆใช่ครับ
แต่พี่ชายก็จะอยู่เคียงข้าง เออส่ง
หลังจากเนี้ยครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปอยู่เคียงข้าง <laughs> จะอยู่ใช่ต้อง แต่ว่าคนรอบข้างจะช่วยเยอะมากแล้วโดยเฉพาะลูกๆด้วยเหมือนกันคือแบบเขาก็คือลูกเขาก็จะเข้าใจความรู้สึกของแม่ด้วยเหมือนกันว่าแบบเขา เหมือนแต่ว่าเขาคง คงเรียนรู้อะไรสักอย่างไปว่าแบบ แม่กำลังไม่สบายใจหรือว่ากำลังเศร้าเขาจะเซนส์ได้ทันทีแล้วเขาก็จะเข้าประกบเข้าไปกอด ทุกทุกครั้ง
เขาแบบเป็นเด็กดีขึ้นไหมแบบว่าแบบความสนน้อยลงไม่ทำให้คุณแม่
ไม่ครับไม่ครับมันซนเหมือนเดิมครับ <laughs> ซนเหมือนเดิมแต่ว่าเขาเขาเขาเห็นเขามีความเห็นอกเห็นใจแม่อะไรเงี้ยเห็นใครเห็นแล้วใจก็เออดีใจเหมือนกันที่เขายังเล็กอยู่แต่เขาเข้าใจอะไร
เออ
กว่าที่เราเราคิดนะ
อืมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะพี่ชายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะพี่